มื้อนี้แมคโครน้อยตักดินเด้อจ้า มื้อนี้ มื้อนี้มาขับแมคโครน้อยตักดินจ้า อยู่ทุ่งอยู่ท่าพี่น้องบรรยากาศดีดี เย็นสวยสวยลมพัดวอยวอย เย็นสวยสวยเลย ขับแมคโครน้อยตักดินอยู่ทุ่งอยู่ท่าคือเก่าล่ะ มีรถดำอยู่สองสามคัน บรรยากาศก็ดีเดะพี่น้องเบิ่งแหน่ ทุ่งไร่ทุ่งนา ลมวอยวอยมื้อนี้เย็นเย็นมีแต่ป่าอ้อย พู้นหม้องตัดรถดำ มีรถดำสองสามคัน แมคโครคันน้อยน้อย มันก็ช้าแหน่หน่อยหนึ่ง เอา เท่านี้ล่ะจ้า